ก็ลองดู
อืม
อืม
นี่ฉีดสักสิบยี่สิบนาทียังบอกไอได้เนี่ยพระอาจารย์
เออ
แล้วไอ้ที่เสลดหรืออย่างนี้มันหายหมด
ให้ตั้งนานแล้วแต่แม่ยังไม่ใช้
บ่ได้กิน
นี่
เออ
เสลดนี่
เยอะ
คักอีหลี
เออดีเลยดีเลย
ได้
เอาเอาเอา
นั่นได้ประโยชน์
ถ้ามันฉีดอย่างนี้นะถ้าท่านต้องฉันนะมั้งเพราะว่าฉีดตัวก็ฉีดเราก็ฉีดแล้วอะนะ
อ๋อ
มันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ต้องเอา เอาเอานั่นมา
แต่ว่าให้ท่านฉัน
สักห้าซีซี
ใส่น้ำสักหนึ่งช้อนชาน่ะแล้วก็ใส่น้ำสามสิบซีซีแล้วก็คั่วคั่ว
เออ กึกลงไปเนี่ย
คั่วคั่วท่านคั่วคั่วแล้วก็
เออ
สักพักก็ทานทานฉันได้
อืม
ตัวไปทำมาไป
<laughs>
จะได้
เอาเลยเนี่ยโล่งเลยโล่งโล่งโล่งเลย
จะได้พี่ จะได้ถวาย
เมื่อกี้นี่โยมก็กินลงไปแล้วเด้
ตอนก่อนไปให้ธรรมะนี่นะ
ฉีดแน่กินลงไปแน่
เออ
เสลดหายโล่งคอเลยเนี่ย
อืม
โอ้ของดีๆมองใส่ไปกินยาลดไอ้เสลดลดน้ำมูกลดอะไรสู้นี่บ่ได้เลยนี่เมื่อกี้นี่
อืม
ค่ะ
ยาสมัคร
อันลูกน้องนะกินไอเป็นเดือนกินกึบ หาย
อืม
อืม
เออเขาก็ลืมเบิ่งลืม
อันอันนี้หัน เป็นมาแน่เลยได้โยมแม่
เป็นมาโดนนะบ่
สเสลด
ค่ะ
โดนแล้ว
ยาม เวลาที่นอนจังซี่นะ
ค่ะ
ติด
นอนแล้วก็ มัน
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
ติดคอ
เออ
นั่นน่ะ
นั่นแหละโยมแม่
ติดคอ
ค่ะมันติดคอแล้วก็นอนหลับเด็กก็โกนคอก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 เด็ก เมื่อคืนนี่โยมได้ยินเสียงโกนเจ้าของอยู่
เออ
เออโกนคอกคอกคอก หลับอยู่แต่ได้ยินหูได้ยินเจ้าของ
<laughs>
อืม ดีแล้วดีแล้วมาเจอวันนี้
อืม ยามันเป็นไง
แต่ว่ามัน
เดี๋ยวพระอาจารย์ที่ไปเทศน์อีกที่ไปแสดงธรรมอีกต้องให้ข้อโล่ง
บ่สงสารได้ที เอามาใส่นี่
เออดีหลายเนาะ
ๆเนาะ ค่ะ
เพราะมัน
อันนี้มันบวช
มันเป็นคักเติบอีหลี
อืม
ค่ะ
ที่สิได้
มันเกี่ยวกับอาหารนำเด้พวกนี้ อาหารนี่ต้องสมดุลกันโปรตีนพวกผักพวกพืชต้องสมดุล
เดี๋ยวกัน
ยาด
อืม
อันนั้นยายัง
ยา ชวนป่วยจิบ
อ๋อโอ้ยสิบชวนป่วยก็สู้อันนี้บ่ได้
นะฮะ
สิบกว่า
เพราะมันมันมันยังมันไม่นี่นะ
มันเป็นเสลดติดคออยู่แม่
ค่ะค่ะ ชวนป่วยก็จะเป็นสมุนไพรจีนนี่นะอันนี้ของเฮาหาง่ายๆตามบ้านเฮานี่ ดีดี
<laughs> ออกพรรษาเด้อจะไปเยี่ยมเด้อ
อ่า
อืม
นี่แหละค่ะ ให้มาเป็นปีแล้ว
เป็นปีจริงหรือเปล่า
จริง
เหรอ
แล้วนั้นหนูมากับป้าจิตไง
เออ เออ ดีเราได้งานแล้วทีนี้
นี่หนึ่งช้อน
ช้อนโต๊ะหรือช้อนชา
ช้อนชาค่ะ
ช้อนชาไม่น้อยไป
เนี่ยหนูหนูนั่นน่ะหนูมาหกขวดมั้งได้ให้ป้าจิตไปด้วย มานี่สี่ขวด
เหรอ
จำได้
เดี๋ยวไปตามใครเอาของฉันไปใช้
เดี๋ยวให้ใหม่
เออ เดี๋ยวให้ถวายให้ท่านเลย สักสองขวดเนาะ
โยม โยมบัณฑิตให้บรรโยมบัณฑิตกัน
เอาคุณบัณฑิตคุณบัณฑิตถวายท่านไปสิเออ
อืม สาธุสาธุ ผสมน้ำแม่นบ่
อันนี้หนึ่งช้อนชาน้ำสามสิบแล้วท่านก็
ผสมน้ำแล้ว เออ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
อมเข้าไป
เออ
อืม
อมแล้วก็กลั้วคอ แล้วก็กลืนไปเลย
คือ
อืม
แฟนหนูอ่ะเป็นด็อกเตอร์ทางยา
หนึ่ง
แต่ก่อนเขาบอกหนูปัญญาอ่อน
อืม
อืมจบปริญญาโทมาเชื่อยายเชงด้วยนะหยาบคายมาเชื่อยาย
เออ